สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ กิตติคุณ ครับก็คอนเทนต์เราวันนี้ครับเพื่อนๆ เป็นจุเนื้อแบบฉบับอีสานนะครับ มีแขกรับเชิญพิเศษวันนี้ น้องเหมียว มันไม่ใช่คนนะ แต่เป็นแมวน้องเหมียวเซินเจิ้น <laughs> ขอสัมภาษณ์น้องฮะ สวัสดี น้อง สวัสดีครับ <laughs> มันดม สวัสดีครับ <laughs> อุ้ยกัดกูเนี่ย
อืม ระวังแดกนิ้วนะ
เฮ้ย
<laughs> น้องเจิ้นน้องเจิ้นน้องเสินเจิ้น
น้องเจิ้นฉากเสียงตายเลยนะเนี่ย
อ่า
เฮียกลัวว่ะ
ต่อไปครับเราแนะนำหน่อยลองแนะนำผักหน่อยครับ
ครับทีละอย่างเลยนะผักแบบภาษาไทยแล้วก็ผมจะนำภาษาอีสานไปด้วย
ภาษาลาวครับ
ภาษาลาวภาษาลาว
ภาษาลาวอันนี้จริงจังนะครับ
แตงกวา
แตงกวา
แตงกวาภาษาลาว
อืม
ปักแตง
แตงนะครับ วัตถุดิบเรามีอะไรบ้างครับ
มะเขือ มะเขือสีดา
อ๋อคือสีดานะครับ
มะเขือสีดา
อันนี้คุณรู้ได้ยังไงครับนี่
อ๋อผมไปอยู่ที่นั่นนาน
<laughs> คุณแค่ใช่คนอีสานหรือเปล่าครับ
หนี ไม่ใช่เลย
อ๋อแต่ไปอยู่ที่นั่นนาน
ผมหนีโควิดมานะ
อ๋อ
ผักชี
ผักชีบ้านเราคือผักชีใช่ไหมฮะ
บ้านเขาซันนารี่
อื้อหือชื่อแบบไฮโซมากเลยอะ
ซันนารี่โอ้โหนี่แบบ ทำไมชื่อมันอย่างนี้วะซันนารี่
อืม
ผักชีลาวเขาเอิ้นผักซีลาว
อ่ะฮะ อ๋อผักซี่ลาว
ผักซีลาวงั้น
ต้องแบบ เอาโฟโต้พิเทสเข้าด้วยใช่ไหมฮะ
<laughs> เติม S นิดนึง
อืม
ต้นหอม
อ่ะฮะ
เขาเรียกบักหอมป้อม
บักฮอมป้อม
หอมป้อม
โอเค อันแรกนี้อันนี้ยังครับอันแรก
ลืมแล้ว
อ๋อลืมแล้วลืมแล้วก็ผ่านไปครับ
<laughs> ผักอีตูผักอีตู
อ๋อผักอีตูนะครับคือภาษาไทยเรียกว่าอะไรครับ
อีตู แมงลัก
บอกใบแบงลัก
แมงลัก ต่อไปนะ
อืม
หอมใบเลื่อย ภาษาเราเรียกหอมเป
อ่า ภาษาเราเรียกหอมเปรย์
หอมเป
บ้านเราเรียกผักชีไปเรื่อย
ผักชีใบเลื่อยหรือผักชีฝรั่งก็ได้อีกชื่อหนึ่งนะ
อ่า
เพื่อนๆ
ฝรั่งทำไมผมไม่ทองครับ ทำไมเป็นสีเขียว
<laughs> มันน่าจะเป็นฝรั่งขี้นกอะวะ
อ๋อ
ฆ่าตัวตาย หอมลาบ
หอมลาบ
เอ้ยมันต้องภาษาไทยก่อน สาระแหน่
สาระแหน่
คนห้าวเขาเอิ้นหอมลาบ
หอมลาบคนเฮาอื่นหอมลาบ
แมน เอิ้นหอมลาบ
เพราะ ภาษาปากีสอ่ะ เปปเปอร์มิน
อ่ะเปปเปอร์มินต์ <laughs> เกือบไปไม่ได้
เปปเปอร์มิน
เปปเปอร์มินต์นะ
โอเค
โอเค
แล้วไปไงที่เหลือก็จะเป็นอะไรครับ
ต่อไป วัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับเพื่อนๆจะมีชิ้นสดๆเลยนะ จากตลาดนะโอ้โห
จากตลาดจาก
น่ากินอ่ะ
เนื้อวัว จากน้องวัวเลยใช่ไหม
สาราเลือกเอิ้นสิ้นวัว
สิ้นหัว
สิ้นวัว แล้วก็มีตับสดๆนะครับเพื่อนๆวันนี้เราจะพาไปกินตับกันนะ สดๆเลย
ตับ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 
สดๆนะเด็ก
ตับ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 
ๆน้องเหมียวงง
ครับ
อันนี้ ผ้าขี้ริ้ว
ห่อทองหรือเปล่าครับ
โอ้โห ห่อขี้เลย ภาษาลาวเพื่อนเอิ้น
<laughs> ห่อขี้ไงขี้งัว
ห่อขี้วัวภาษาลาวเขาเรียก 3,000 กีบ
3,000กีบ
ก็ไม่รู้ที่มาที่ไปนะก็ไปศึกษาหาข้อมูลเอาเองนะ ไม่รู้ทำไมเขาเรียกอย่างนี้ นี่มาดู
โถทีเด็ด
ทีเด็ดเลย
ทีเด็ดเลยใช่ไหมฮะ <laughs> คืออะไรครับ อันนี้คืออะไรครับ
ขี้เพี้ยครับ
โอ้โหหรือเรียกว่า
ขี้เปียก
หรือ ขี้
ขี้เปียก
มันคือก่อนจะเป็นขี้ของ
ใช่
น้องวัวใช่ไหมฮะ
ต้นกำเนิดก่อนที่จะเป็นขี้วัวนะก่อนที่มันจะเป็นก้อนให้เราได้เห็นกันแหละมันเป็นน้ำมาก่อน
ต้นกำเนิดก่อนขี้วัว
กูไม่น่าดมมันเลย
แล้วก็มีอะไรมีเฮือด
เลือดวัว เหมือนน้ำเย็นตาโฟครับเพื่อนๆจริงๆมันเป็นเลือดนะ
เอาให้แขกรับเชิญดูหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
นี่
เนี่ยครับแขกรับเชิญครับ
เจิ้น สนใจกูหน่อย เฮ้ยอ่ะมาทางนี้ โอเคขอบคุณมากที่เป็นเลือดวัว
คุยกรุณาคุยกับแขกรับเชิญด้วยนะครับอย่าแกล้งใครแขกรับเชิญ
ให้เกียรติกูบ้างไอ้แซ่บ
อย่าแกล้งแขกรับเชิญนะครับ
ครับ เปิดตัวเชฟเลยไหมครับวันนี้ครับผม
เอา
เดี๋ยวช่วงหน้าพบกับเชฟของผมครับเฮียกวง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  ตอนนี้เชฟของเรามาแล้วนะครับเชฟเฮียกวง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับเพื่อนๆ
ก่อนอื่นเลยครับการที่เรา
เชฟพิเศษเลย
จะมาปรุง มันต้องล้างคอก่อน
เชฟ อันนั้นอะไรเชฟ
น้ำเปล่า
สอรทอหรือเปล่า
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
อ๋อ อันนี้มีประโยชน์ในกับการกินเมนูนี้ยังไงครับ
มันเป็นตัว มันคือนักรบ
นักรบ
นักรบครับเอาไว้ฆ่าพยาธิ
บ้า
เอาไว้ฆ่าพยาธิ
อ๋อมันมีผลต่อพยาธินะตัวนี้
มีผลครับมีผลต่อพยาธิมันเป็นความเชื่อครับ
โอ้ มีเชฟพาผมกินเลยนะปกติผมไม่ถนัดเลยนะเนี่ย
ผมแม่ไม่ให้กิน
คุณแม่ค่ะแล้ว <laughs> ผมมีซอยมะนาวด้วยนะ โอ้อารมณ์เหมือนวอดก้า
คล้ายๆกัน
ครับผมครับ
ไม่จับนะครับ
อารมณ์เหมือนผมมากินโอมากาเสะครับเพื่อนๆ
ครับ
<laughs> สตอรี่นะ
นะผมคนละแก้วคนละแก้ว
อ๋อ มะนาวก็ชน เนี่ย โอ้ย ว้า
ขั้นแรกครับ เราใส่พริกป่น
ครับมีพริกป่นนะ
พริกป่นครับ
อันนี้คือ เคล็ดลับทำน้ำจิ้มเลย
ลองน้ำจิ้มเลยครับ
น้ำจิ้มของจุเนื้อ
จุเนื้อ
น้ำปลาไม่ตวงเลยเหรอ
ไม่ต้องตวงครับเรา
โอ้
ง่ายๆครับคนง่ายๆสบาย
เชฟระดับนี้เชฟเฮียกวงนะระดับฝีมือ
ๆใส่ครับ คนง่ายๆก็ คือมักเค็มมักเค็มก็ใส่เค็มเยอะ
เจ้ามักเค็มก็ใส่หลาย
มักเค็มใส่หลาย
บอมักก็ใส่จักหน่อย
ใส่หน่อยบักนาวบีบเข้าไป
โอ้ ลีลาการบีบของเชฟกวางนะเฮียกวาง ลีลาการหั่นโอ้โหชอบมีดเชฟมาก
นี่ปกตินี่แล่แซลมอนนะ
โอ้
วันนี้เรามาแน่จุเนื้อ
น่าจะทดแทนกันได้
มะนาวนี้เราต้องใส่หลายเพื่อ ให้เนื้อมันสุกหน่อย
อ๋อเขาเรียกว่าสุกมะนาวใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ที่เคยได้ยินว่าสุกมะนาวคือแบบนี้นี่เองใช่ไหมเชฟ
แบบนี้นะครับแบบนี้
ครับ อ๋ออย่างนี้นี่เองเพื่อน สุกมะนาวนะสุกมะนาว โอ้น่าสนใจมาก
เสร็จแล้วครับ
ยังไงต่อ
เนี่ย ข้าวคั่วข้าวคั่วข้าวคั่วคั่วเลย
อันนี้คั่วเองไหม
คั่วเองครับ
โอ้นี่คือใส่ใจทุกขั้นตอน
มันคือข้าวเหนียวครับดูนะ
เอาข้าวเจ้าได้ไหมครับเชฟ
ได้จริงได้ครับ
ได้เหมือนกันเหรอ
ได้เหมือนกันครับ นี่ครับ
แล้วกูจะพูดเพราะกับมึงทำไมเนี่ย
เรา
อ๋อ
เป็นคนดีเราต้องพูดเพราะๆหน่อยครับ
เราเป็น มีคน มีการศึกษา
ใช่เราเป็นคนดี นี่เลือด
เลือด
เนื้อ เช็คหน่อย
โอ้ สดๆเลย
สดครับสด
ไหน โอ้ย
เย็น
อุ่นๆอยู่เลยอ่ะ
เย็นเจี๊ยบ
เหมือนน้ำเย็นตาโฟเหมือนกันนะ โอ้ สยองครับเพื่อนๆ
ปกติไม่ได้กินอย่างนี้นะ
อ๋อ
ครั้งแรก
กินแต่แซลมอนอะไรเงี้ย
กินแต่แซลมอนครับ
แบบอาหารอิตาเลียน
ประมาณนั้น
<laughs> แล้ววันนี้มันเป็นเหี้ยอะไร ใส่เลือดอ๋อ
ใส่เลือดครับ
ใส่เยอะ กี่ช้อน
ขอร้อนหน่อย
สองช้อน
อย่าโหดิกูก็
<laughs> เก่งไปด้วยเก่งไปด้วยเลย
กูก็ ไม่รู้จะแดกได้หรือเปล่ากูก็พูดตรงๆ
ได้หมดได้หมดระดับ
ส่วนใหญ่อันนี้คือเป็นหมด
ขี้เพี้ยขี้เพี้ยขี้เพี้ยอันนี้
ขี้เพี้ย
ขี้เพี้ย
แต่ถ้าทานให้ดีควรเอาไปต้มหน่อยเพราะว่า
ต้อง ใช่ครับ
กินที่คุณเข้าโรงพยาบาลไปแล้วครับรอบหนึ่ง
ครับ 2 วันครับ <laughs> ขี้ไม่หยุดเลย
เอาเริ่มจากช้อนเดียวพอ
เบาๆเบาเอาเลเวลเด็กอนุบาลอ่ะเนาะเราอาจจะไม่มีภูมิต้านทานที่มากินในขี้เพี้ยนี้
ใช่ปกติเรา
ลองสักหนึ่งช้อน
ก็ไม่ได้แบบ
วันนั้นกูกินยังไงรู้ไหม หมดถุงครับ
เรียบร้อยครับ
<laughs> กัดปืดบีบฟาดเลย
ของมันหน่อย
เอามะนาวมันเค็ม เชฟกวางแล้วใส่ขี้นี่มันมีรสชาติโอเคขึ้นไหม
อย่าเรียกขี้ครับเรียกเพี้ย เรียกขี้ไม่น่ากิน
<laughs>
ไม่เอาไม่น่ารักเลยครับเรียกเพี้ยครับ
อ๋อถ้า ไอเพี้ยเนี่ยใส่แล้วมันรสชาติยังไงอะ
มันก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครั้งแรกเหมือนกันครับ
<laughs> ไม่กูก็เห็นเขาใส่ก็เลยอยากให้ใส่
คือมันก็มากินครั้งแรกกับเหมียวเหมียวครับแต่ตอนนี้เหมียวเหมียวก็
อ๋อเหนียว เอ้าไปไหนแล้วอ่ะแขกรับเชิญ
อ๋อแขกรับเชิญหิวข้าวครับ
<laughs> งอแงแล้ว
งอแงครับขึ้นไปกินข้าวข้างบนครับ
โอ้ เดี๋ยวเขากลับมาใหม่ใช่ไหม
อาจจะกลับมาครับนี้เราก็ชอบเผ็ดเราก็ใส่เผ็ดไปกินครับ
โอเคโอเคเราจะกลับมา มักเผ็ดปันใดก็ใส่ปันนั้นแม่นบ่
ประมาณนั้นครับ
โอเคโอเค อย่าบอกนะพริกนี่ก็คั่วเอง
คั่วเองครับคั่วเองจากตลาดเลยครับ <laughs> พริกคั่วเองจากตลาดแน่นอนครับ
เกษตรนิยมมันบอกคั่วเอง
นี่นะครับ
ครับโอ้ เริ่มหอมแล้วเชฟ
มันจะได้มีความหวาน
ใช่ใช่ใช่
นะครับ สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยครับเราเป็นคนญี่ปุ่นเราก็ต้องกินของญี่ปุ่น
นี่ คืออะไรอ่ะ <laughs> อายิโนโมโตะ
อายิโนโมโตะ ใส่มาก
นัวมาก
ใส่น้อย
นัวหน่อย ดูลีลาการใส่ของเชฟกวงนะฮะ สัก
หัวร้านเนี่ยคราวนี้แหละมึงนี้
เฮ้ยแต่หน้าตามันดูดีมากเลยนะ
ใส่เยอะๆด้วยใส่เยอะ
ได้ เดี๋ยวเย็นตาโฟกูนะ
ขี้ เฮ้ยพูดผิดเรียกขี้ไม่ได้เพี้ยเรียกเพี้ย
เพี้ย
อย่าเรียกขี้
ให้เกียรติน้ำจิ้มกูบ้าง แดงแพรดเลย ชิมมัน
อย่าชิมนี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะโห อดใจไม่ไหวแล้วเพื่อนๆแม่งอยากจะชิมแล้วไง
ต้องจะ นี่นะเดี๋ยวจะให้ชิม
อ๋อ
นี่
นี่เป็นเนื้อส่วนไหนของวัวเชฟ
ตัวนี้เป็นเนื้อแดงธรรมดาครับ
กวาง เนื้อแดงเหรอ
ครับเนื้อแดงธรรมดา
เนื้อกวาง
เอาเริ่มจาก เบสิกก่อนเนื้อก่อน
อารมณ์แบบ อารมณ์เหมือนกูมากินซูชิแบบโอมากาเสะเชฟแม่งซอยกินสดๆอ่ะ โอ้โห
ปั้นข้าวเหนียว ปั้นข้าวเหนียว
โอเค
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อันนี้อ๋อใส่หอมชีไปเรื่อยไปฮะม้วนม้วนนะม้วน
ต้องม้วนอยู่แล้วครับคุณเคยดูหรือเปล่าครับ
โอมากาเสะ
พันสาหร่าย
อ๋อใช่ใช่อันนี้
ไก่พันสาหร่าย
แทนสลัดญี่ปุ่นนะ ลืมครับเจ๋งว่ะ
ครับครับผม เชิญครับ
โอ
เอียงหน่อยครับเอียงหน่อย้ครับ
น้ำลายแตกเลยครับ เอานี้ขอสรถอสัก
ได้ครับได้
เขาเรียกว่า
สุราเมรยะปมาตนาฐานาเวรมณี
ไม่ใช่ เราจะไม่กินเหล้าออกอากาศนะครับเพื่อนๆมันเป็น
อันนี้เราน้ำเปล่า
น้ำฆ่าเชื้อเขาเรียกยา
ยาฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อ
แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ
เชฟครับเราไม่มีดีเราสามารถเอาอันนี้แทน
ใช่ครับเราไม่มีดีเลยครับ
ได้ไหม
ใส่ได้ครับเดี๋ยวผมใส่นี่
โอ้โหเชฟคนนี้
ป้องกันครับป้องกัน
ป้องกัน
เราก็ต้องสะอาดไว้ก่อน ไม่ใช่ครับตายมาไม่คุ้มครับ เอาชิมสิครับเชิญชิมครับเชิญชิมครับโอ้โห
เราว่า
นี่ครับใส่รถถังไว้ด้วยครับหนึ่งอัน
รถถัง
รถถังนี่ครับรถถัง
นี่นะนี่นะ
เป็นไงบ้างครับ ได้ไหมครับ เหงื่อแตกเลยครับ
เฮ้ยชอบว่ะชอบว่ะ ตอนแรกนึกว่ามันจะขาวเว้ยไม่ขาวเลย
เปปเปอร์มินต์อย่าลืมครับเปปเปอร์มินต์
เนาะเปปเปอร์มินต์
ครับ
ไม่ขาวว่ะ แล้วก็ตบสอรถอ
ทีเด็ด
นี่ยังไม่ลองเลย
ทีเด็ดมาแล้ว ครั้งแรกเหมือนกันเนี่ย
เอ๊ะ
ครั้งแรกเอาน้อยๆก่อน
น้อยๆน้อยๆเลเวลหนึ่ง
เลเวลหนึ่ง แน่นอนนะครับได้ครับ ได้ครับ ชนครับชน
นี่แหละ อันนี้ใส่สอรทอเป็นในนี้ด้วย
ที่มาของคาเขียงครับ
เฮ้ย กูว่ามันแทนดีได้นะเพราะมันมีความขม เขาเรียกว่าน้ำจิ้มมีดีกี
ต่อไปครับนี่อันนี้
นะ
อะไรเขาเรียกอะไรนะ
ถ้าเอาภาษาไทยหรือภาษาลาว
ภาษาไทยก่อน ผ้าคีริ้ว
สามผ้าคีริ้วใช่
ใช่ไหม
ใช่ผ้าคีริ้ว ภาษาลาว3,000 กีบ
3,000 กีบ
ไม่รู้เขาเรียกไม่ไปศึกษาเอาเองแล้วกันไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมถึงเป็นกีบ
ไม่รู้กีบคือหน่วยเงินของลาวไงแต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมเขาเรียก3,000
โอ้
กีบกูไม่รู้เหมือนกัน
test ครับ test 3,000 กีบ
3,000กีบครับเพื่อน
นี่ครับ ครั้งแรกครับ จะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
ถ้าเข้าโรงพยาบาลอะไรก็ไปเยี่ยมกูด้วยนะครับทุกคน3,000 กีบ อันนี้
คุณสับปะรักครับเชิญครับคุณสับปะรัก ครับเชิญครับเชิญมาชิมก่อนครับ
สวัสดีครับเชิญครับ อันนี้เป็นทีมงานนะทีมงานเรา
ทีมงานคุณภาพขาดไม่ได้
เด็กจ้างมาแถวนี้แหละใครก็ไม่รู้จ้างมาครับ
ขาดไม่ได้นะครับคนนี้โอ้โห
ใช่ใช่
ไม่เอานี่นะ
น้ำจิ้มอย่างเดียว
ไม่เอาไม่เอาผ้าคีริ้ว
อืม ผู้สาวก็กินได้นะครับ
ผู้สาวเอาสรทบ่
เคล็ดลับค่ะ
ผู้สาวไม่มีนี่สรท
กินมากแซ่บมากกินน้อยแซ่บน้อย
เป็นยังไง
แซ่บค่ะ กินกับผักเยอะ
แซ่บแซ่บแสบดากแน่นอนครับรับรองโอ้โหขาดไปได้ไงครับ
โอ้นี่
นี่ครับ
บักเขือสีดา อันนี้เขากินยังไงเชฟ
กินยังไงกินยังไงอ้าวเดี๋ยวมันต้องมีขั้นตอน
กินยังไง สรท
จัดไป
โอ้ แม่เจ้า
โอ้มันยอดมาก โอ้
แปลกิวว่าเฮียนะ ติดมันนิดๆนะ
มีสิ่งหนึ่งที่ไม่กล้ากินครับ แมวครับไม่กล้ากินรักแมวครับ ล้างพยาธิล้างพยาธิ
สักจอกแน่ผู้สาว ไม่งั้นจะเป็นพยาธินะ
ๆอืม
ดูครับดูครับทุกคน
ใบแมงลัก
ผู้สาวกินโซโล่ถั่ว ดูเรื่อง
ใบแมงลักเหี่ยวๆ
ร้อน
ร้อนเปิดแอร์หน่อย เฮ้ยแมงลักเด็ด
แมงลักผักอีตู ผักอีตูนะครับ
ทำไมถึงรู้ภาษาลาวเยอะอะคะ
ไปอยู่ที่นั่นนาน
ไปอยู่ที่นั่นนานเพราะอะไรครับ
หรืออะไร
หนีโควิดมาเมื่อกี้เนี่ย
หนีโควิดหรือมีเมียล่ะ
ว้า สะดุ้งไม่ทันเลย
แล้วจะมีเคยอดีตมันคืออดีต สุดยอดเลยครับ
ผมอยากลองตัวนี้ครับเชฟกวาง
ตัวนั้นนะครับได้ครับได้ครับได้
เชฟกวงครับ ผมอยากลองตัวนี้
อันนี้ไป แดกเล่นๆกันครับ
เดี๋ยว จะกินแบบคอมโบให้ดู
เกือบเกือบเกือบ
แบบว่าผักทุกชนิดอยู่ในมือกู คอมโบ นี่
อันนี้สันใน อันนี้สันนอก
อ๋อ
อันนี้สันนอกไอ้ไม่ใช่พูดผิดอันนี้เนื้อแดงเนื้อแดงเนื้อแดงอันนี้สันนอก
แดง
สันนอกเขาบอกว่าจะมีแบบ นิ่มกว่า
อันนี้ไม่ได้เล่นอะไรใช่ไหมกูก็รออยู่
อันนี้เรื่องจริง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 
นี่คอมโบ
มันสไลด์ข้าง หรือเรียกง่ายๆว่าสไลด์หนอน
ดีนะไม่สไลด์แหน่แฮ่
เงียบกิ๊บ
เงียบกริบนี่อะไรอ่ะนี่อะไร
ไม่รู้กูก็โชว์อย่างนั้นแหละ
อ๋อ แต่ว่าอันนี้ขอบอกก่อนนะครับ
อืม
มันอาจจะเกิดอันตรายได้
ทำไมครับเชฟ
น้องๆหนูๆบางคน อย่าทำตาม
อะไรจากอะไรอ่ะ
คือ
มันเป็นอาหาร
เพราะว่ามันเป็นของดิบ
อ๋อใช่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 เนาะ
มันเป็นของดิบครับแล้วก็อันนี้เพี้ย
จริง
เราได้ต้มมาแล้ว
ใช่อันนี้เป็นความรู้นะ
เราได้ต้มมาแล้วครับ
น้องๆหนูๆอย่าทำตามนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับ
โปรดใช้จักรยานในการรับชม
ใช่ โปรดมีผู้แนะนำผู้ใหญ่ที่ต้มน้ำท่อมให้แดกนะครับ <laughs> ไปนั้น เพลินนะเฮ้ยเชฟครับเพราะพูดตรงๆนะผมชอบอันนี้มากกว่า เนี่ย
เหนียวเชียว
เมื่อกี้ ส่วนไหนส่วนเนื้อแดงอ่ะ เออเนี่ย
เป็น อรรถรส
เชิญครับคุณเสา
ครับคุณสาวรักษ์ ยิ้มแตกซะงั้น <laughs> นี่ดูถูกฝีมือเชฟ
ครับของหวานมาเลยครับของหวาน
เออเนี่ย ทีเด็ดเลย จะกินแบบเขาเรียกมิกกัน
คาเขียงนะครับ
คาเขียง
คาเขียงคาเขา
บาย เชฟกวง
เชฟกวงครับ
เชฟกวง
ครั้งแรกเหมือนกันครับนี้
โอ้นานๆได้กินนี่ก็ดีนะเพราะว่าไม่เคยกินเลยอะไรแบบนี้
ต้องลองใครไม่เคยต้องลอง
ใช่ บางคนแบบอาจจะ
แค่เราแค่เปิดใจอ่ะลองดูอ่ะ
สักครั้งหนึ่งในชีวิต
เห็นเขากินได้เราก็ต้องกินได้เราก็ต้องลองเปิดใจดูว่า มันเป็นยังไง
มันเป็นวัฒนธรรมการกินเนาะ
ใช่
รับวัฒนธรรมการกินมา
คือเราไม่ดราม่ามันเป็นวัฒนธรรมการกินของเขา คือ เราก็แค่อยากจะทำตามเขาดูว่าเป็นยังไงแค่นั้นเอง
เอามา สรุปแล้วนะครับว่า สรทมันแทนน้ำดีได้เพราะมันขมนะมัน ยิ่งจิ้มยิ่งเมา
ยิ่งจิ้มยิ่งเมา
ยิ่งจิ้มยิ่ง น่าจะไม่มีใครเคยทำนะ
ไม่
ใส่สรทในแทนดี
อาจจะมีคนเคยทำแต่ว่าเขาไม่ได้เอาลง
เราไม่รู้เหมือนกัน เราอาจไม่รู้เหมือนกัน นี่ถ้าแบบ
เราก็เป็นแบบ YouTube หน้าใหม่ก็ ขอฝากอ้อมกอดอ้อมใจบางทีอะไรผิดพลาดไปก็
ใช่ ก็ขออภัยด้วยเพื่อนๆอาจจะทำมั่วๆแบบคุณส้นตีนอะไรงั้นแหละแต่ไม่รู้ว่ามันผิดหรือถูกเราอยากลองเฉย
ขออภัยด้วย ก็ได้แค่นี้แหละ
ๆพริกสวนเนี่ย
ที่สวน
อันนี้อยู่สวนพี่บ่าววัดดาโอคนนี้
พี่บ่าว
เดี๋ยวครับโอ้โหคนนี้คิดถึงเลย
ส่วนพี่บ่าวที่เช่นเดิม
คนนี้เป็นผังผืดมันนะ
ผังผืดเนี่ยตัวเหนียวเลยเราก็จะเลาะออก เราจะล้างของสุกออก
กิ นของหวานรอดแล้วกัน มันไม่ขาว
อืม เราก็พยายามล้างทำความสะอาดเยอะๆดีๆครับ
เรียกได้ว่าก็อนามัยเต็มที่เนาะ
ใช่ครับเพราะว่าเวลาป่วยมามันไม่ค่อยคุ้ม
อนามัยนี้
คือพวกเนี้ยถ้าเกิดโดนมะนาวเนี่ยมันจะสุก
จริงเหรอครับคุณสวรักษ์
จริงค่ะ
อ๋อ
มันสุกง่าย
มันสุกมะนาว
มันจะสุกแค่ใน
ใช่
ระยะหนึ่ง
มันมีระยะด้วย
ใช่
อ๋อ
คือมันจะไม่ได้สุกแบบ100%ไง
แต่ก็ดีกว่าที่จะกินเปล่าๆ
ใช่ เราถึงแบบเน้นเปรี้ยวก่อน
เปรี้ยวเปรี้ยวนำแต่รวมๆแล้วอร่อยนะ
ลองร่องก่อน
นี่ น่าจะใส่ ผักชีหน่อยนึง ให้มันหอม
อืม
ลืม <laughs> ลืม
เนี่ย
เชฟลืม
ไม่ได้ลืมครับเรา
ตั้งใจฮะเอาอยากได้สัมผัสรสชาติแท้ๆ
ใช่ครับ
ใส่ไปทั้งต้นเลย
รสชาติแท้ๆกันนะ
จะเปิดแบบด้วยมือ ไม่เข้าใจว่าเมนูนี้มันกินด้วยมือใช่ไหม
ใช่เมนูกินด้วยมือครับ
ต้มสุก
เดี๋ยวคุณสวรักษ์ ขออนุญาต
ได้ค่ะ
ขอสรท
เนี่ยค่ะ
สรท
อืม
ถอนร้อนถอนนี่แปลว่าจากย่อมาจากอะไรครับ งงอย่างงงดิครับคุณพูดเมื่อกี้คุณพูดออกมาคุณอย่างงงครับ
สุราเถื่อน
อ๋อ คุณช่วยบอกผมด้วยครับเพราะผมไม่รู้จริงๆครับผมเลยถามครับ
สุราเถื่อน สุราเถื่อนครับ40 ดีกรี บางคนคนดูอาจจะงงนะจะอาจจะงงว่ามันพูดถึงอะไรวะ40
อืม
ดีกรีนั่นเองครับ
จัดเลยครับจัดเลยครับจัดเลยครับ
โอ้น้ำลายแตก คือแสบแท้หมาซื้อแม่มึงเอ้ย
แม่มึงอะไร
<laughs> มันฟังออก โอ้แสบ
กินมากแซ่บ
แสบแสบแสบเลย
กินมาก กินมากแซ่บมาก กิน
กินหลายกินหน่อยแสบหน่อย
กินหน่อยแซ่บหน่อย กินมากจวดมาก กินหน่อยจวดหน่อย
ห้องน้ำที่บ้านมีกี่ห้อง
บอกห้อง
โอเค <laughs> ได้ผ่านแล้ว เชฟก็กินน่าอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ปกติกินอะไรแบบนี้ไหมครับเชฟกวางครับ
กูไม่ได้กินเลยครับ
ฆ่าเชื้อนิดนึงนะครับเพื่อนๆ กี่คำก็เหมือนเดิม
ไม่ชินสักที
ไม่รู้จะกินผักอะไรต่อไปเลย
มันก็คือวิถีชาวบ้านที่ว่าวิถี
ใช่มันเป็น เรา
คนชาวอีสานที่ว่า
ใช่
เราก็เป็นก็คือคนไทยเหมือนกันเราก็ลองอยากลองชิม
เป็นการรับวัฒนธรรมการกินมาเนาะ
เราวัฒนธรรมใช่ครับ
แต่มองว่าไม่แปลกนะมันก็อร่อยดีนะ
สวัสดีครับ คือตอนนี้เราก็ขอ เชฟขอเป็นคนปิดกล้องเองแล้วกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู ก่อนไปแล้วก็ไปดูก่อนครับ ว่าสภาพ
เฮ้ยมันคือคากเทวะ
มันเป็นยังไง
มันคือคากเทวะ
ไอสัตว์ไม่ไหวแล้ว
เออ
ไม่ไหวแล้วนี่ครับน้องเหมียวน้องเหมียว
โอ้ โอ้ยตัวแม่วะดิ
น้องเหมียว อ้าว เมาขนาดนี้เย็ดแม่ อ้าวบ๊ายบายท่านผู้ชมด้วย
คือคาก บ๊ายบายคือคากแท้
แล้วเจอกันครับ EP หน้าครับจะทำอะไรไป
เจอที่หน้าครับ
จวบ
จุ